สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้วันศุกร์ที่เก้ากันยายน สองพันยี่สิบสอง อยู่ด้วยกันนะครับในพระธรรมเลวีนิติบทที่สิบสอง เลวีนิติบทที่สิบสอง ข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่สี่ได้กล่าวว่า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่า ถ้าหญิงคนใดมีครรภ์คลอดบุตรเป็นชายนางจะต้องเป็นมลทินไปเจ็ดวัน นางจะเป็นมลทินอย่างเดียวกับเป็น กับมลทินเวลาที่นางมีประจำเดือน ในเวลาในวันที่แปดให้ตัด หนังปลายองคชาตของเด็กนั้นเสีย เพื่อจะเข้าสุนัต ให้นางคอยอยู่อีกสามสิบสามวันด้วยเรื่องโลหิตชำระของนาง อย่าให้นางแตะ ต้องของบริสุทธิ์อันใด หรือเข้าไปในสถานนมัสการ จนกว่าจะครบ วันชำระของนาง ในบทที่สิบสอง พระธรรมเลวีนิตินะครับก็เป็นหัวข้อนะครับที่ได้พูดถึง การชำระนะครับ หญิงที่หลังจากการคลอดบุตร นะ ดังนั้นในหัวข้อนะครับในวันนี้ที่ผมให้ก็คือว่ากฎแห่งการชำระ กฎแห่งการชำระ มีทั้งหมดอยู่แปดข้อด้วยกันในบทที่สิบสองนะครับก็เป็นเนื้อหาที่ได้พูดถึง หญิงที่คลอดบุตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุตรชายบุตรหญิง มีกฎสำหรับการชำระตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร นะครับจริงๆการมีบุตรไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่บาปเป็นเรื่องที่ผิดแต่ว่า สิ่งที่โลหิตที่มันตกหลังจากที่การคลอดบุตรต่างหากนะครับจึงเป็นกฎแห่งการชำระตัวให้สะอาดและกระทำตามที่พระเจ้าได้ทรงบัญชาไว้ นะ ผู้ชายนะครับเป็นมลทินไปเจ็ดวันนะแล้วก็กักตัวนะครับเป็นมลทินไปอีก สามสิบสามวันแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็คูณสองเข้าไปจากเจ็ดเป็นสิบสี่แล้วก็ อยู่จนครบนะครับหกสิบหกวัน เพื่อ ให้ครบกำหนด แห่ง การชำระตนนะครับ ดังนั้นเช้านี้ผมอยากจะนำอยู่สาม หลักการนะที่เป็นหลักการแห่งกฎแห่งการชำระ ที่เราได้เห็นจากบทที่สิบสองนี้นะครับหนึ่งก็คือว่า นะ เข้าสู่เวลาแห่งการชำระ เข้าสู่เวลาแห่งการชำระผู้หญิงที่คลอดบุตรนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง เขาจะต้องเข้าสู่ เวลาแห่งการชำระตน อย่างที่ผมได้บอกไปว่าถ้าเกิดผู้ชายก็ เจ็ดวันและสามสิบสามถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็คูณสองเข้าไปนะฮะ เข้าสู่ เวลาแห่งการชำระตนนะเป็นการที่ผู้นั้นจะต้องรู้จักตัวเองว่าตัวเอง อยู่ในเวลาแห่งการชำระเป็นการตรวจสอบเป็นการสำรวจชีวิตของเขาเองด้วยนะครับ สองก็คือว่า ให้นำเครื่องบูชานะครับหลังจากการที่ครบวาระการชำระตนเสร็จแล้วหญิงนั้นจะต้องนำเครื่องบูชานะครับ เป็น แกะลูกแกะหนึ่งปีนะหรือว่า คนที่ ไม่มี กำลังหรือไม่มี อยู่ในฐานะที่ไม่ได้ร่ำรวยนะครับพระคัมภีร์ก็ให้ทางเลือก เป็นแนวทางว่าก็ให้นำนกเขานะครับ มาถวายเป็นเครื่องเผาบูชาเป็นเครื่องไถ่บาป ก็ได้นะครับตามกำลังของตนที่มีอยู่แต่ว่าหลักการที่สองก็คืออะไรครับ นำเครื่องบูชามาถวาย แสดงเป็นเหมือนกับตัวแทนของของเขาเองเป็นตัวแทนของคนคนนั้นเอง ที่จะต้อง รับ ผิดชอบ แทนคนคนนั้นนะครับ สามนะหลักการสุดท้ายก็คือ เมื่อมีการชำระตนเสร็จแล้ว ปุโรหิตนะครับ ข้อปลายสุดท้ายในข้อที่แปดได้บอกว่า และ ปุโรหิตทำการลบมลทินให้นาง แล้วนางจะสะอาด นะฮะเป็นหน้าที่ของปุโรหิตที่จะต้องทำการชำระมลทินปุโรหิตทำหน้าที่เป็นคนกลาง ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าที่ทำหน้าที่ถวายเครื่องเผาบูชา ทำการชำระ นะ ในฐานะที่เขานางนั้นเป็นมลทินอยู่แล้วนางจะสะอาดและกลับไป ใช้ชีวิตปกติได้สามารถกลับไป อยู่กับคนในครอบครัว สามารถ เข้าไปที่เต็นท์นัดพบได้นะครับตามกฎเกณฑ์ ที่ได้วางไว้ ดังนั้นหลักการ กฎแห่งการชำระนะครับก็ยังสะท้อน และเล็งถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะเราได้รับพระคุณเราได้รับ การถวายที่องค์พระเยซูคริสต์ที่เป็นพระบุตรได้ถวายพระองค์เองเป็นเหมือนเครื่องบูชาแทนคนบาปทั้งหลาย แทนเราทั้งหลายและเราได้รับการยืนยันนะได้รับการประกาศ ว่าเราเองเป็นคนชอบธรรมเหมือนกับปุโรหิตที่ทำหน้าที่ชำระมลทินให้กับหญิงที่คลอดบุตรหลังจากที่คลอดบุตรนั้น ดังนั้นเช้านี้ เราได้เรียนรู้กฎแห่งการชำระหนึ่ง เราต้องเข้าสู่เวลาแห่งการ ชำระ เป็นการสำรวจเป็นการรู้จักตนเองเป็นการตรวจสอบตัวเอง เมื่อเราเข้าสู่เวลาแห่งการชำระแล้ว ก็จำเป็นจะต้องนำเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้า นะขอบคุณพระเจ้าที่เวลานี้เราไม่ต้องนำแกะไม่ต้องนำแพะไม่ต้องนำ นกเขา นกพิราบถวายเป็นเครื่องบูชาเพราะโดยการกระทำของพระเยซูคริสต์ที่บนกางเขนพระองค์ถวายพระองค์เอง เป็นดั่งเครื่องบูชาที่ปราศจากตำหนิ และเป็นเครื่องบูชาที่ครบถ้วน การกระทำครั้งเดียวขององค์พระเยซูคริสต์ก็เพียงพอก็เสร็จสิ้นก็ครบถ้วน และนำการ อภัยโทษบาปนำการชำระ มายังคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ได้ด้วยนะครับนี่คือ พระสัญญาของพระเจ้าและเป็นกฎแห่งการชำระที่เราสามารถเห็นได้ในบทที่สิบสองจากพระธรรมเลวีนิติ ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ให้ถ้อยคำของพระองค์เรื่อง การชำระหญิงที่คลอดบุตร ที่เราได้เห็นกฎเกณฑ์บางอย่างที่เกิดขึ้น ที่ต้อง เข้าสู่เวลาแห่งการชำระ ที่ต้องนำเครื่องบูชาถวายเป็นเหมือนกับตัวแทนของคน คนนั้น และได้รับการยืนยันได้รับการรับรองว่าสะอาดแล้ว ปราศจากมลทินแล้วและกลับเข้าสู่ การใช้ชีวิตปกติ ขอบคุณพระองค์เมื่อเราคิดถึง ภาพพจน์ ที่เล็งถึงองค์พระเยซูคริสต์ เรื่องของการชำระโทษบาป พระองค์ทรงถวายพระองค์เองเป็นเหมือนเครื่องบูชาที่ปราศจากตำหนิบริสุทธิ์และการกระทำเพียงครั้งเดียวของพระองค์ ก็นำการอภัยโทษบาปนำการชำระ นำการยืนยันแห่งความชอบธรรมมายังผู้เชื่อทุกคนขอบคุณพระองค์เจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรที่เราจะยึดมั่นและวางใจในพระองค์ แห่งการกฎแห่งการชำระว่าเราทั้งหลายเป็นผู้ชอบธรรมโดยนามของพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าพรครับ